ทันข่าว Podcast
ปัจจัยราคาน้ำมันสำเร็จรูปของไทยมีอะไรกันบ้าง ต้นทุนของราคาน้ำมันสำเร็จรูปประกอบด้วย ราคาเนื้อน้ำมัน มาตรการภาษีและระบบเก็บเงินเข้ากองทุน และค่าการตลาดของผู้ประกอบการ ราคาเนื้อน้ำมันจะอ้างอิงราคาตลาดกลางในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตามมาตรฐานการดำเนินงานทุกประเทศ ไทยมีมาตรการภาษีและการจัดเก็บเงินเข้ากองทุนได้แก่ ภาษีสรรพสามิต ภาษีที่คิดจากปริมาณน้ำมันเมื่อส่งออกจากโรงกลั่นหรือคลังน้ำมัน เป็นรายได้ของภาครัฐ ส่วนหนึ่งอาจนำมาใช้ประโยชน์เพื่อสังคม ภาษีเทศบาล ภาษีเรียกเก็บเพื่อบำรุงท้องถิ่นคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาษีสรรพสามิต กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง กองทุนที่รัฐบาลจัดตั้งขึ้นเพื่อไว้ช่วยรักษาเสถียรภาพระดับราคาขายปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศ เมื่อราคาเนื้อน้ำมันผันผวนสูง กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน กองทุนที่รัฐบาลจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นทุนหมุนเวียน อุดหนุนนโยบายอนุรักษ์พลังงาน มีคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ กพช เป็นผู้กำกับควบคุม ส่วนสุดท้ายคือค่าการตลาด ผลตอบแทนที่ผู้ค้าน้ำมันตามมาตรา เจ็ด จะได้รับแต่ไม่ใช่กำไร เพราะยังไม่ได้หักในส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่น เงินลงทุน ค่าขนส่ง ค่าจ้างบุคลากร ค่าสาธารณูปโภค นอกจากนี้ผู้ประกอบการจะต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มของค่าการตลาด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย
ทันข่าว Podcast